ขายาว กวนแมว กวนแมวกวนแมว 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 กวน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  เอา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  เบิ่งดู ขาคือบ่คือกันอือคือบ่ใส่ถุงเท้าสี่ถุง ถุงเท้าคือมีสามหายไปใส่ขางหนึ่งนี่ฮะ ถุงเท้าหายขางหนึ่ง มีขางมีสามขาง เนี่ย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 ถุงเท้าหายเนี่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 ย ถุงเท้าหายเอาไปใส่เวนหนาแทนเดี๋ยว เอาเอา ใส่เวนหนาแทน เอ้ยมันยังนี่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  อันนี้มันยังนี่ อันนี้มันยังนี่ นี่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  นี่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 อันนี้มันยังนี่ เออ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 เจ็บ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  โอ๊ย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  โดนลุมโดนลุม เอาเอาเอา อุ้ยอย่าเลีย กวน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  กวนกวนกวน หางเจ้าของด้วยนี่ นี่ แมวอีหยังมีแต่หู แมวยังมีแต่หูนี่
เสียน้อย
หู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 
ยามเฮาใบเสียน้อยดีดีก็
แม่นบ่บ่ดื้อ เอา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีหลาหน่อยตัวนี้ อีหลาหน่อย อีหลาหน่อยหน่อย มันยังทางนี่บัดนี้หื นี่มันยังนี่ อืมอืม จะ หยุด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  เจ็บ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  เสียงยังล่ะ เออ เออเออเออ ไปละ